ไขมันสูงต้นตออัมพฤกษ์อัมพาตแก้โดยไม่ใช้ยาทำแบบนี้ครับอาการของคนที่มีไขมันในเลือดสูงมักจะมีอาการเหนื่อยง่ายขึ้นบันไดก็หอบเหนื่อยเวียนหัวมึนหัวรวมถึงมักจะมีอาการใจสั่นหัวใจเต้นเร็วเพราะเราหายใจลำบากนั่นเองครับซึ่งอาการเหล่านี้เกิดจากไขมันไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายเราสูงเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคหลอดเลือดตีบตันแตกที่หัวใจและที่สมองนะครับถ้าเกิดรักษาไม่ทันเสียชีวิตอย่างเดียวครับผมจะมาบอกเทคนิคหลักการในการลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ครับอย่างแรกเราต้องลดหรือตัดน้ำตาลออกจากชีวิตของเราไม่ว่าจากการกินของหวานดื่มน้ำหวานเบเกอรี่อาหารแปรรูปพวกนี้นะครับรวมถึงเราจะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เพราะแอลกอฮอล์จะทำให้ตับของเราเกิดภาวะอักเสบและตับแข็งนะครับมันจะลดการเผาผลาญพลังงานในร่างกายรวมถึงจะเพิ่มการสะสมของไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับอันที่สองเราต้องเลิกพฤติกรรมการกินจุกกินจิกเพราะพวกนี้พอเรากินเข้าไปจำนวนเยอะๆร่างกายเราจะเปลี่ยนเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์แล้วก็เกิดการสะสมที่ตับนั่นเองครับอันที่สามการออกกำลังกายแบบการเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเราที่เยอะมันจะเร่งกระบวนการเผาผลาญร่างกายได้ดีครับเท่ากับว่าเป็นการเอาไตรกลีเซอไรด์ที่สะสมในร่างกายของเราออกมาใช้เป็นพลังงานได้ดีนั่นเองครับอันที่สี่การแก้ปัญหาไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่สูงอยู่แล้วสำหรับคนที่มีปัญหาตรงนี้นะครับก็คือการทานอาหารเสริมที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นั่นก็คือ คอเลสเอ็กซ์ ครับผมรวบรวมสารสกัดพรีเมียมและเห็นผลแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดสำหรับคนที่มีปัญหาไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่สูงโดยตัวแรกเพิ่มไขมันดีด้วยสารสกัดจากน้ำมันมะกอกจากประเทศสเปนใส่ปริมาณน้ำมันมะกอกเท่ากับในงานวิจัยและตัวที่สองน้ำมันปลาสเปคพิเศษจากนอร์เวย์ซึ่งทั้งสองตัวนี้ครับมันจะเข้าไปช่วยลดไขมันร้ายและไปเพิ่มไขมันดีในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดสำหรับคนที่มีปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันแตกนะครับซึ่งในคอเลสเอ็กซ์จะมีคุณสมบัติลดการอักเสบในร่างกายของเราลดการเกิดลิ่มเลือดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตกันอย่างกระทันหันฟื้นฟูหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่นและกลับมาแข็งแรงนั่นเองครับเพียงแค่เราทานคอเลสเอ็กซ์ควบคู่กับการทำห้าเทคนิคอย่างต่อเนื่องก็สามารถทำให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดและไม่ทำให้เรากลับมามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันแตกอีกแน่นอนครับ